สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำให้จองนะครับ เป็นพระพิมพ์กรุวัดคู้สลอดรุ่น 3 นะครับผม นะครับ ครบวาระ 99 ปีนะครับของการสร้างนะครับพระกรุวัดคู้สลอดนะครับ วันนี้ รายการนี้วัดคู้สลอดนะครับเป็นวัดที่จัดสร้างเองนะครับโดยที่มีการ ร่วมมือกับ วัดหลายๆวัดนะฮะ นะครับ อย่างเช่น ของทางวัดสุทธาวาสวิปัสสนานะครับเจ้าคุณลักษณ์ นะครับ ก็มีเจ้าคุณลักษณ์มาเสกให้ แล้วก็ครูบาสุรินทร์เป็นเจ้าพิธีนะครับ แล้วก็รวบรวมผง นะครับผงมวลสารนะฮะที่มาทำ นะครับ ผม เล่ากันเกินนิดนึงอ๋อนอกจากนั้นก็จะมีมวลสารของผงของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนด้วย นะครับ ผมสังหรณ์ใจว่ารุ่นนี้น่าจะมาแพงแน่ นะครับ นี่ก็จะเป็นรายการนะครับที่จัดสร้างนี่เป็น นะครับ เป็นชุดของนำเลิกในพิมพ์ปิดทองนะครับ แล้วก็ เป็นตะกรุดทองคำ3ดอก น่าจับจองนะฮะองค์ละพันเดียวถ้าเป็นชุดอย่างนี้ มีหลายแบบนะฮะ ถ้าเป็นชุดอย่างนี้ก็เป็นชุดข้างล่างก็จะเป็นกรรมการ นะครับ ข้างบนก็เป็นชุด นำเลิก นะครับ แล้วก็จะมีแบบ องค์ละร้อยก็มีนะครับ องค์ละร้อยก็ผงธรรมดา นะครับ ไม่ได้ปิดทองในพิมพ์ไม่ได้ใส่ตะกรุดนี่เขาจะใส่ตะกรุดข้างบนเนี่ยได้เป็นองค์ละร้อยแล้วก็มีการสร้างเป็นตะกรุด นะครับ ตะกรุดเกาะเพชรด้วย ตะกรุดเกาะเพชรก็ คลุกผงนะครับ เขียนยันด้วยมือแล้วก็คลุกผงด้วย นะครับ น่าใช้ดอกละ150 บาทเอง นะครับ รายละเอียดก็จะมีอยู่ใน แผ่นนะครับโบรชัวร์ตรงนี้ก็จะมองเห็นชัด นะครับ รุ่นนี้สร้างโดยพระครูพิพัฒน์นะครับ พระครูพิพัฒนกิจวิมลนะครับ เจ้าวาดวัดคู้สลอดนะครับ ร่วมมือกับนะครับ หรือ สร้างร่วมกับหลวงพ่อพัฒน์ หลวง เจ้าคุณลักษณ์นะฮะวัด วิสุทธาวาสวิปัสสนานะครับ นี่เป็น นะครับ นำเลิกนะครับ เป็นพิมพ์สมเด็จ7ชั้น นี่คือพิมพ์ทั้งหมดที่ สร้างในยุคของหลวงพ่อพงษ์หลวงพ่อพงษ์ท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อปานนะครับ ผมแล้วก็ สมัยที่ท่านสร้างนั้นน่ะท่านก็นิมนต์หลวงพ่อปานมาเสกนั่นคือกุคุสลอดหนึ่งนะฮะ หลังจากท่านสร้างท่านก็เอาให้คนทั่วไปบูชา แล้วก็เก็บเข้าไปในกุนะครับ พิมพ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะครับ ยกเว้นพิมพ์สมเด็จเนี่ยเป็นพิมพ์ที่ต่างจากของหลวงพ่อปานนอกนั้น ตรงกับหลวงพ่อปานหมด อย่างเช่น พิมพ์ขี่ครุฑพิมพ์ขี่หนุมาน พิมพ์ขี่ไก่พวกนี้มีมาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อปานแล้วนะฮะ นะครับซึ่งตอนหลังเนี่ยพระของหลวงพ่อปานแพงมากนะครับคนก็ หันมาสนใจเรื่องของพระกรุวัดคู้สลอด นะครับแล้วก็ทางวัดเขาก็จะเก็บมวลสารไว้ตลอดนะครับ มาสร้างรุ่น2ก็ในสมัยของ นะครับหลวงพ่อเดี๋ยวก่อนนะมีมา3รุ่น รุ่นที่3คือรุ่นนี้นะครับผม รุ่นที่2เนี่ย หลวงพ่อสมหวังจะเป็นคนสร้าง นะครับแล้วก็รุ่น3ก็นี้นะครับแล้วก็ใช้ผงของหลวงพ่อพัดด้วยซึ่งเป็นเกจิดังในยุคนี้ นะครับ อีพิมพ์ขี่เม่น นะครับถ้าเป็นหนุมานก็พวก รับราชการนะครับพวกครุฑรับราชการพวกหนุมานนะพวก ทำบริษัทอะไรเงี้ยถ้าไก่ก็คนค้าขาย นะครับ ค้าขายเป็นนิมิตที่หลวงพ่อปานท่าน นะครับตอนนั้นท่านสร้างพระขึ้นมาเพราะเกิดจากนิมิตตามรูปของ สัตว์ต่างๆที่มาปรากฏนะครับให้พระเจ้าประทับนะครับผม ถ้าพวกปลาเนี่ยก็ความอุดมสมบูรณ์อะไรประมาณนั้นนะครับผม นะครับ ฉะนั้นก็ นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น3แล้ว นะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อหาทุนนะครับทุนทรัพย์สมทบทุนเข้ากองทุนนะครับคณะสงฆ์อำเภอลาดบัวหลวง สำหรับเป็น นะครับ ค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาปริยธรรมและการศึกษาสงเคราะห์ต่างๆของคณะสงฆ์นะครับอำเภอลาดบัวหลวง นะครับโดย จะมี พระภาวนาธรรมาภิรักษ์นะครับ หรือเจ้าคุณลักษณ์นะฮะเจ้าวาดวัดสุทธาวาสวิปัสสนาเป็นผู้อุปถัมภ์นะครับและก่อตั้งกองทุนคณะสงฆ์ นะครับผม ซึ่งดูจะเห็นว่าสวยสดงดงามนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ของหลวงพ่อปาน นะครับเป็นหลวงพ่อปานธุดงค์ ใส่ตะกรุด นะครับ ถ้าชุดนี้เป็นชุด นะครับชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการอุปถัมภ์ ที่เป็นเนื้อธรรมดานะครับเนื้อธรรมดา พิมพ์นี้ครับที่พิมพ์สมเด็จ7ชั้นนี่เป็นพิมพ์ที่ หลวงพ่อพงษ์ท่านสร้างมาแตกต่างจากของหลวงพ่อปาน นะครับผมอาจารย์พงษ์นะฮะ นอกนั้นเหมือนกันหมดอะไรอีกพิมพ์หนึ่งก็คือพิมพ์จันลอยสุดท้ายเนี่ย ก็พิมพ์ของวัดคู้สลอดเอง นะครับแต่พิมพ์พวกนี้ จะเป็นขี่หนุมานขี่ไก่ขี่ลิง นะขี่พญาครุฑ นะครับ หรือขี่เม่นสองเม่นอะไรนะฮะ พวกนี้จะเป็นพิมพ์พระ นะครับ พระทรงสัตว์นะครับของหลวงพ่อปานซึ่ง ปัจจุบันมีราคาแพงมากซื้อกันไม่ไหวนะครับเช่าหาบูชากันลำบากนะของเก๊ก็เยอะ นี่ก็เป็นพระบูชานะครับที่สร้างรุ่นนี้ก็มีขนาด5นิ้ว9นิ้ว นะครับผม5นิ้วก็ 3,500 9นิ้วก็ 8,000 นะครับ ก็ปั้นตามแบบของรูปของหลวงพ่อปานนะครับ ที่จะมีพระทยศนะครับนั่งโต๊ะขาสิงนะครับเป็นนี้ นะครับก็จะเป็นพิมพ์นี้เลยตามรูปนี้นะครับผม ปั้นตามนี้เลยนะครับผม นะครับ แล้วก็รายการตะกี้ที่พูดถึงแล้วก็คือเรื่องตะกรุดนะฮะยันเกาะเพชรน่าใช้นะครับดอกละ150 บาท นะครับก็มีค่าส่งอีเวนต์50 บาทเองนะครับผมนี่ครับเป็นรูปของมวลสารเก่านะครับ ที่วัดเก็บเอาไว้นะใส่อยู่ในพระอบ นะครับ แล้วก็มวลสารนะครับผงที่หลวงพ่อพัฒน์ท่านเสกมาให้นะครับแล้วก็จะแสดงเป็นรูปของหลวงพ่อพัฒน์กำลังเสกอยู่ นะครับ รุ่นนี้นะครับเชียร์เลยนะครับหน้าจองเอาไว้ เป็นอย่างยิ่ง เก่งไว้เลยขึ้นนะครับเวลาพระออกขึ้นแน่นอน นะครับ แล้วก็เจ้าคุณรักนะครับเป็นเจ้าเป็นเกจิที่เสกนะครับท่านก็เขียน ผงไทยลงไปด้วย นะครับ ถ้าสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 นะครับยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ และท่านจะไม่พลาดนะครับวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องนะครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ